เทศกาลสงกรานต์ปีนี้คุณผู้ชมท่านไหนมีความคิดที่จะชวนเพื่อนไปเล่นปาร์ตี้โฟมกันบ้างไหมครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้ออกมาแจ้งเตือนให้ระวังภัยไฟฟ้ารั่วและไฟดูดจากการเล่นน้ำสงกรานต์ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานครับ
ในห้วงเวลาของการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะเริ่มขึ้นนี้ ผู้คนส่วนใหญ่คงนึกถึงบรรยากาศแห่งความสนุกสนานของการเล่นน้ำสงกรานต์ในปัจจุบันที่มีรูปแบบและลูกเล่นที่หลากหลาย และแปลกใหม่มากกว่าเพียงแค่การสาดน้ำหรือใช้ปืนฉีดน้ำยิงใส่กัน เช่น การเล่นน้ำสงกรานต์ผ่านอุโมงค์น้ำ ปาร์ตี้โฟมและม่านน้ำ ซึ่งเป็นที่นิยมของคนไทยมากขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแม้ว่าการสร้างสรรค์การเล่นน้ำสงกรานต์รูปแบบใหม่ๆของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจะช่วยดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติรวมถึงคนไทยเองออกมาร่วมสนุกในเทศกาลมากขึ้นแต่ในอีกมุมหนึ่งของการเล่นน้ำสงกรานต์รูปแบบใหม่เหล่านี้ก็ล้วนแฝงไว้ด้วยอันตรายถึงชีวิตจากมหันตภัยไฟดูดด้วยเช่นกันซึ่งประเด็นนี้คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้ออกมาเตือนถึงความเสี่ยงที่จะเกิดโศกนาฏกรรมจากไฟฟ้ารั่วหรือลัดวงจรจากเครื่องเล่นประเภทนี้หากผู้ที่จัดงานมีความประมาทเลินเล่อและขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าที่ต้องต่อร่วมกันกับการใช้น้ำดังนั้นผู้ออกแบบและติดตั้งจะต้องเข้าใจหลักความปลอดภัยและจะต้องมีการทดสอบการทำงานของเครื่องมือและระบบเช่นระบบเครื่องตัดไฟจะต้องมีการตัดไฟขณะกระแสไฟฟ้ารั่วไม่เกิน สามสิบ มิลลิแอมป์และต้องตัดไฟได้ภายในระยะเวลา ศูนย์จุดศูนย์สี่ วินาทีเมื่อมีไฟรั่วขนาด ห้า เท่าของพิกัดเพื่อลดกระแสไฟที่จะผ่านร่างกายกรณีเกิดไฟรั่ว
อันที่หนึ่งก็คือว่า ยิ่งกระแสไฟฟ้าไหลผ่านร่างกายปริมาณมากเท่าไหร่นะครับเช่นเป็นหลักสิบหรือหลักร้อยมิลลิแอมป์หรือหลักพันมิลลิแอมป์ก็จะได้รับผลกระทบรุนแรงตามขนาดของกระแส อันที่สองก็คือ ห้วงเวลาที่ได้รับผลกระทบ ยิ่งได้รับผลกระทบนะครับ เราเรียกเป็นหลักวินาทีนะครับก็จะเพียงพอที่จะทำให้หัวใจหยุดเต้นหรือว่าถึงขั้นเสียชีวิตได้
รองศาสตราจารย์วีระเชษฐ์ได้แนะนำแนวทางการป้องกันไฟฟ้ารั่วและไฟฟ้าดูดจากปาร์ตี้โฟมและอุโมงค์น้ำว่าอันดับแรกผู้จัดงานควรติดตั้งอุปกรณ์โดยวิศวกรไฟฟ้ามืออาชีพมีการติดตั้งระบบความปลอดภัยจากสายดินหรือแยกกราวด้วยหม้อแปลงรวมทั้งมีการทดสอบอย่างรอบคอบก่อนใช้งาน อันดับถัดมาผู้จัดงานจะต้องจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ที่เข้าใจระบบไฟฟ้า ไว้กำกับดูแลงานอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา เพื่อให้สามารถตัดไฟทั้งแบบอัตโนมัติ และใช้คนตัดได้ทันทีเมื่อเกิดเหตุ นอกจากนี้ผู้จัดงานต้องมีเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการฝึกด้านการปฐมพยาบาลกับผู้ป่วยที่ถูกไฟดูดได้อย่างถูกต้อง นอกเหนือจากการสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ร่วมงานแล้ว ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ก็ถือเป็นเรื่องที่ผู้จัดงานต้องคำนึงถึงไม่แพ้กัน เพราะเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากเห็นเทศกาลแห่งความสุข ต้องกลายเป็นเทศกาลแห่งความเศร้า